สนับสนุนรายการโดย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ วันนี้ Smart Energy มาพบกับท่านผู้ชมเป็นสัปดาห์แรกนะคะ 31 มกราคม และเราจะพบกันที่นี่ทุกๆวันเสาร์นะคะ 14:40 น.พบกันค่ะ และท่านผู้ชมคะวันนี้พามาที่ PTT Group Sustainability Spark 2026 Sparking the Future พลังจุดประกายอนาคต และท่านผู้ชมคะความยั่งยืนนะคะไม่ใช่แค่เป้าหมายเท่านั้นค่ะ แต่มันคือโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งกลุ่มปตท.นะคะเขาเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจุดประกายไอเดีย ออกแบบอนาคต สร้างโมเดลใหม่ทางเศรษฐกิจที่แข่งขันได้ และที่สำคัญมีความยั่งยืน เพื่อร่วมกันปลดล็อกศักยภาพ และขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ Net Zero อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปาฐกถาพิเศษหัวข้อ Thailand New Horizon ประเทศไทยแข็งแกร่งและยั่งยืน ท่ามกลางโลกที่ผันผวน และความท้าทายด้านสภาพภูมิอากาศ ดร.เอกนิติบอกว่ารัฐบาลมีเป้าหมายชัดเจนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 เทคโนโลยีการดักจับใช้ประโยชน์และกักเก็บคาร์บอนหรือ CCUS เป็นเรื่องสำคัญมาก ซึ่งได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกลุ่มปตท.ในการผลักดันเทคโนโลยีนี้ให้เกิดขึ้นจริง ซึ่งต้องมีแรงจูงใจจากภาครัฐ และการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคเอกชน ขณะเดียวกันต้องให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนความยั่งยืน และได้ประโยชน์อย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในประเทศไทย ด้านดร.คงกระพันธ์อินทราแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนบอกว่ากลุ่มปตท.มีพันธกิจหลักในการรักษาเสถียรภาพด้านพลังงาน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจและสังคม พร้อมขับเคลื่อนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกกระบวนการดำเนินงาน ภายใต้หลักความยั่งยืนอย่างสมดุลที่คำนึงถึงเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และการกำกับดูแลกิจการที่ดีค่ะ
Sustainability Spark นะครับ โดยกลุ่มปตท.ในปี 2026 นี้นะครับก็จัดเป็นครั้งแรกนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆมี 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเราต้องการสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับ เราจะทำให้ความยั่งยืนแบบที่จับต้องได้เนี่ยทำยังไงนะครับ แล้วก็ให้เห็นความสมดุลนะครับ ระหว่างการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม เรื่องสังคมเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันไปด้วยกันยังไง วัตถุประสงค์ที่ 2 ก็คือเรื่องการสร้างความมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา ภาคประชาชน ให้เกิดการพัฒนาเรื่องความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง มี 3 เรื่องใหญ่ๆนะครับ อันแรกก็คือเวทีเสวนานะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญผู้ที่เคยทำแล้วสำเร็จแชร์ประสบการณ์ ทั้งด้านภาคนโยบาย ภาคการปฏิบัติ การสร้างตลาดสร้าง marketing นะฮะ การทำยังไงให้มันคุ้มค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ อันที่ 2 เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวิร์กช็อป อันที่ 3 ก็เป็นนิทรรศการนะครับ เราแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยี ถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะ จะทำให้มันยั่งยืนยังไง การประหยัดพลังงานจนถึงภาพใหญ่เลยนะครับ การที่จะทำเรื่อง carbon capture การทำชีวิตของเราเนี่ยให้สามารถอยู่ร่วมกับโลกได้นะฮะอย่างยั่งยืน เป้าหมายของเรานะครับคือเรามองความยั่งยืนที่ balance นะครับเรื่อง สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกัน เป้าหมายของปตทเนี่ยเราจะ net zero ในปี 2050 ตรงกับของประเทศไทยในตอนนี้นะครับ เราก็จะเนี่ยสร้างให้เห็นถึงวิธีการ pathway นะครับว่าเราจะไปสู่เป้าหมายตรงนี้ยังไงร่วมกัน ที่เน้นมากๆคือการต้องมีส่วนร่วมนะครับ ทั้งภาครัฐร่วมกันร่วมกับเอกชน การศึกษาภาคประชาชนเนี่ยให้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าความยั่งยืนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต้องทำไปด้วยกัน ก็ตรงกับเป้าหมายที่กลุ่มปตทต้องการสร้างความตระหนักรู้ตรงนี้นะครับ โครงการที่เกี่ยวกับเรื่อง sustainability ของปตทนะครับ เราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปตททำอยู่ 3 แกนนะครับ ที่เราเรียกว่า 3C เนี่ยนะครับ อันแรกก็คือเรื่องการปรับ portfolio ธุรกิจของปตทเนี่ยให้คาร์บอนต่ำลง อันแรกเนี่ยก็จะลดคาร์บอนได้ประมาณ 20%ถัดไปก็คือเรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพของ operation ของเรานะโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ โรงปิโตรเคมีโรง แยกแก๊สโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยก็น่าจะลดได้ประมาณ 20-30%นะครับ ที่เหลือปลูกป่าปตทเนี่ยมีโปรแกรมปลูก 2 ล้านไร่ ตอนนี้ก็ได้1ล้าน5แสนไร่นะครับ แต่ว่าพื้นที่ไม่พอนะฮะในการเก็บคาร์บอน เราก็ต้องทำเลียนแบบธรรมชาตินะครับ โดยการทำเรื่อง carbon capture นะฮะ ซึ่งเราก็อยากจะให้มันสำเร็จในปี 2033 นะครับ carbon capture เนี่ย ตอนนี้เราก็เริ่มโครงการที่ปตทสผเนี่ยโครงการอาทิตย์ Sandbox นะครับ ซึ่งจะลด คาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 1 ล้านตัน โครงการใหญ่ก็คือ Eastern CCS เนี่ยซึ่งจะทำในพื้นที่ทะเลภาคตะวันออก ก็ต้องเริ่มมีการสำรวจ มีการลงทุนคู่ขนานกับภาครัฐที่จะต้องออกกฎระเบียบกฎหมาย แล้วก็ incentive นะฮะเพื่ออำนวยให้โครงการเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ทั้ง 3 เรื่องรวมกันเนี่ยจะได้เกิด Net Zero ได้
นี่ค่ะปตท.เขามีกลยุทธ์ 3C อยู่ที่ C1
C1 ก็จะเป็น Climate Resilient Business นะครับก็เราก็จะเริ่มไปที่การลงทุนแล้วก็พัฒนาธุรกิจที่เป็นคาร์บอนต่ำแล้วก็พลังงานแห่งอนาคตนะครับอย่างเช่น LNG นะครับก็จะเป็นเชื้อเพลิงแห่งอนาคตจะช่วยสนับสนุนเรื่องความมั่นคงพลังงานแล้วก็สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านพลังงาน
มันก็คือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ
ใช่ครับ
ที่จะปรับตัวไปสู่ธุรกิจที่ลดการปล่อยคาร์บอน
ใช่ครับจะมีตัวลงทุนธุรกิจอื่นๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเราด้วยอย่าง OR มุ่งเน้นไปที่ธุรกิจที่เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็ Ecosystem
เราจะเห็น EV Charging Station
ใช่ครับ
เป็นธุรกิจที่ลดการปล่อยคาร์บอน
คาเฟ่อเมซอนเนี่ยมันก็จะเป็นธุรกิจแง่ของไลฟ์สไตล์มุ่งเน้นเข้าถึงประชาชนเป็น non hydrocarbon กลุ่มปลายน้ำอย่างเช่น GC IRPC นะครับเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่ low carbon product ต่างๆ เรื่องของ biocarbon circular product ต่างๆ แล้วก็พวก upcycling สร้างมูลค่าเพิ่มค่อนข้างสูง พัฒนากระบวนการผลิตด้วย แล้วก็รวมไปถึงการหา partner ลงทุนขยาย portfolio C ที่ 2 ของเรานะครับก็จะเป็น Carbon Conscious Asset นะครับเป็นการลดคาร์บอนในกระบวนการผลิตของเรานะครับผ่านการลดการใช้พลังงานหันไปใช้พลังงานสะอาดใช้เทคโนโลยีดิจิทัล AI Robotics เข้ามาช่วย แล้วก็เรื่องของการลดการรั่วไหล แล้วก็ลดการเผาก๊าซเหลือทิ้งนะครับ
ในกระบวนการผลิตปัจจุบันทำยังไงก็ได้ให้ลดการปล่อยคาร์บอน
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
คิดค้นอุปกรณ์ใหม่ๆ อย่างเช่นพวกดิจิทัล เราก็จะใช้พวกเทคโนโลยีที่เป็น digitalization เนี่ยหรือ AI Robotics เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพ รวมไปถึงการลดการรั่วไหล ใช้อุปกรณ์หรือเซ็นเซอร์ในการตรวจจับจุดรั่วไหล รวมไปถึงการใช้พลังงานสะอาด พวกพลังงานหมุนเวียนต่างๆ หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่เป็นพลังงานอนาคต
นี่คือ C ที่2นะคะ C3 คืออะไรคะ
ครับ C ที่ 3เป็นเรื่องของการร่วมมือนะครับร่วมมือกับภาครัฐ ร่วมมือกับชุมชนและทุกภาคส่วนนะครับในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน สร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการลดก๊าซเรือนกระจกของไม่เพียงเฉพาะของกลุ่มปตท.แต่ให้กับประเทศด้วย ตัวเทคโนโลยีที่เราต้องการจะชูโรงก็คือตัวเทคโนโลยีการดักจับและกักเก็บคาร์บอนหรือที่เรียกว่า CCS นะครับจะมีแผนที่จะเริ่มกับโครงการที่อาทิตย์นะครับในการดักจับคาร์บอนในกระบวนการผลิต แล้วก็กักเก็บไปในหลุมผลิตก๊าซนะครับ
ในอ่าวไทย
ในอ่าวไทยครับ
CCS ก็คือการดักจับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เก็บเข้าไปใน
ครับ ในหลุมก๊าซนะครับในหลุมชั้นหินใต้ดิน เราจะมีแผนนะครับขยายผลไปที่เป็น CCS Hub ซึ่งจะเป็นการดึงดักจับคาร์บอนในกลุ่มอุตสาหกรรมในโซนภาคตะวันออก แล้วก็ส่งลงมาเก็บในใต้ทะเลด้วย
ท่านผู้ชมคะการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สำคัญนะคะคือการปลูกต้นไม้ปลูกป่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็นอกจากตัวเทคโนโลยีนะครับอย่างเช่น CCS และไฮโดรเจนเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นไปที่วิธีการทางธรรมชาติด้วยอย่างเช่นการปลูกป่า ซึ่งปตท.เองเนี่ยเราก็เริ่มปลูกป่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 แล้วนะครับกว่า 1.5 ล้านไร่แล้วจนปัจจุบันนะครับการปลูกป่าเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยไม่ได้แค่ในแง่ของการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์แต่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับชุมชนโดยรอบอันนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างเราชุมชนและก็ภาครัฐครับ
โลกได้ประโยชน์จากการปลูกป่าด้วยเพราะว่าดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ
ได้ประโยชน์ด้วย ใช่ครับใช่ครับ
แต่ท่านผู้ชมคะนี่คือกลยุทธ์ 3C ของกลุ่มปตท.นะคะที่ผนึกกำลังกันนะคะเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และก็เป็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่ยั่งยืนด้วยและในเวทีนี้นะคะกลุ่มปตท.ย้ำชัดเจนในการสู่เป้าหมาย Net Zero ในปีคศ 2050 และจุดประกายพลังความร่วมมือ เพื่อขยายผลจากแนวคิดสู่การลงมือทำให้สำเร็จค่ะ สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บริษัทฮิตาชิเอเนจีประเทศไทยจำกัด ผู้นำระดับโลกด้านพลังงานไฟฟ้า บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม ท่านผู้ชมคะ ในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานเป็นความท้าทายอย่างมาก แต่ก็เป็นโอกาสทางธุรกิจ ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันในเวทีโลกค่ะ ดิฉันอยู่ที่บริษัทฮิตาชิเอเนจีประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นผู้นำระดับโลกด้านพลังงานไฟฟ้าค่ะ มาดูนวัตกรรมและโซลูชันสำหรับช่วยประเทศไทย เติมเต็มเทคโนโลยีด้านโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะ ด้านนวัตกรรมยั่งยืน ขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย Net Zero เพื่อรับมือกับความผันผวนพลังงานหมุนเวียนอย่างไร้รอยต่อค่ะ พาท่านผู้ชมมาคุยกับดร.วรวุฒิ กรรมการผู้จัดการบริษัทฮิตาชิเอเนจีประเทศไทยจำกัดค่ะ ฮิตาชิเองเนี่ยมีส่วนช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่ Net Zero ได้อย่างไรบ้างคะ
Hitachi Energy เราเป็นผู้บุกเบิกทางด้านเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนพลังงานที่ยั่งยืน ยกระดับเทคโนโลยีในการตอบสนองในเรื่องของพลังงานที่ยั่งยืน Hitachi Energy Thailand เองเราอยู่ในประเทศไทยมามากกว่า 45 ปีนะครับ เรามีโรงงานผลิตหม้อแปลงนะครับ โรงงานผลิต High Voltage Product แล้วก็โรงงานผลิตเรื่องของ Grid Automation เรามี Head Office อยู่ที่ตึกปาร์คสีลมนะครับ แล้วก็มีโรงงานอยู่ที่บางปู แล้วก็มีสำนักงานสาขาอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ เทคโนโลยีที่เรานำเสนอแล้วก็ได้ถูกใช้งานทั่วโลกเพื่อ support ในเรื่องของอนาคตพลังงานที่ยั่งยืนก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับเป็น
ค่ะ
end to end solution ก็ support ตั้งแต่ทางฝั่ง generation ทางฝั่ง transmission distribution แล้วก็ทางฝั่งที่เป็น user ก็คือผู้ใช้ ก็ support ในตั้งแต่ planning นะครับ ตั้งแต่ execution แล้วก็ service รวมถึงหลังจากที่ใช้งานแล้ว บวกรวมกับเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัล ซึ่งแน่นอนเวลาเราพูดถึงพลังงานที่ยั่งยืน เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ
รวมถึงการใช้ AI เข้ามาในกระบวนการด้วย
ใช่ครับ อย่างเช่นใช้ในการมอนิเตอร์ตรวจสภาพของอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับว่ายังใช้ได้ดีไหมใช้ได้ยังใช้ได้อีกนานเท่าไหร่ แล้วก็เราสามารถที่จะ
ค่ะ
extend lifetime ได้ถึงขนาดไหนนะครับรวมถึงถ้าคุยในแง่ของพลังงานหมุนเวียน ก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับตามสภาพอากาศสภาพแวดล้อม อย่างเช่นโซลาร์เป็นต้นนะครับเราก็ต้องมีเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลในการที่จะจัดการการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เช่นเวลาเราผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมันก็ต้องต่อเข้าสู่ระบบ เราจะจัดการการเปลี่ยนผ่านอย่างไร
ยิ่งในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นขณะเดียวกันพลังงานสะอาดก็มีความไม่แน่นอน
ใช่ครับ
ทั้งสายลมแสงแดด
ใช่ครับ
ตัวธุรกิจเองที่จะเข้ามา support เรื่องของความยั่งยืนหรือว่าความมีเสถียรภาพของพลังงานเนี่ยก็จะมีบทบาทมากขึ้น
ใช่ครับมันก็ต้องมีวิธีการจัดการกับระบบไฟฟ้าเพื่อให้สามารถที่จะตอบสนองแล้วก็สามารถที่จะส่งผ่านพลังงานไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ได้อย่างมีเสถียรภาพ
ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอย่างในภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมเขาต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะรองรับการเปลี่ยนผ่านพลังงานแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
Hitachi Energy เนี่ยมี solution อะไรที่จะไปช่วย support ได้
ครับก็เป็นเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลในการที่จะตรวจ มอนิเตอร์สภาพของอุปกรณ์ในระบบไฟฟ้าเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถที่จะส่งผ่านพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมถึงเรื่องของการที่จะตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานหมุนเวียนที่ต่อเข้าสู่ระบบและสามารถส่งผ่านพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเวลาเราคุยในเรื่องของ Net Zero นะครับเราคุยเรื่องของพลังงานหมุนเวียนไปละเพราะฉะนั้นเวลามีผลิตพลังงานหมุนเวียนมันก็ต้องต่อเข้าสู่ระบบนะครับระบบก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
แน่นอน คือไฟฟ้าต้องเข้ามาต่อเข้าสู่ระบบเพื่อจะส่งไปหา
ไปหาผู้ใช้
ผู้ใช้ประชาชน
ใช่ครับแล้วในระบบเนี่ยเราก็มี solution ในการที่ใช้ตัว switch gear ในสถานีไฟฟ้านะครับซึ่งโดยปกติแล้ว switch gear ที่ใช้เนี่ยจะใช้แก๊สที่มี carbon footprint carbon CO2 equivalent ที่สูงมากนะครับใช้ก๊าซที่เราเรียกว่า SF6 นะครับซึ่งมี CO2 equivalent เนี่ยประมาณ 24,000 เท่า solution ที่เรามีจะเปลี่ยนแก๊สที่ใช้เป็น alternative gas นะครับซึ่งมี carbon footprint ต่ำกว่ามากนะครับตัว Econic นี้นะครับก็คือเป็น switch gear แบบฉนวนแก๊สซึ่ง dimension เนี่ย1ต่อ10นะครับ 10% ของขนาดของจริง
เอาไปใช้ที่ไหน
เอาไปใช้ในสถานีไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนระดับแรงดันจากระดับแรงดันที่ผลิตมาเป็น 550 kV แล้วก็ส่งผ่านไปยังสายส่งพอเปลี่ยนแก๊สตรงนี้ตัวผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็จะลดลงเป็นอย่างมากนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ทำเป็นที่แรกของโลกนะครับที่ระดับแรงดัน 550 kV
หมายถึงว่าไฟฟ้าที่มาใช้อย่างบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นค่าแรงดันที่ต่ำลงมาแต่ว่าไฟฟ้าที่ผลิตได้ก่อนจะส่งมาถึงเราเนี่ยต้องมีเจ้าสวิตช์เกียร์ตัวเนี้ย
ครับ ใช่ครับเป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดในการที่จะส่งผ่านพลังงานไปยังผู้ใช้
Econic นี่ใช้ในประเทศไทยหรือยังคะ
ยังครับแต่ Hitachi Energy เองที่ระดับแรงดัน 550 kV นะครับเราทำได้เป็นที่แรกของโลกนะครับ
แล้วข้อดีของเจ้า Econic นี่คืออะไรบ้างคะ
ใช้แก๊สที่มี carbon footprint ที่น้อยกว่า SF6 แก๊สที่ใช้อยู่ณปัจจุบันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่น้อยลงทำให้เกิดการบรรลุเรื่องของ Carbon Neutrality แล้วก็เรื่องของ Net Zero ได้เร็วขึ้นครับ
ตัวขนาดรูปแบบการใช้งานใกล้เคียงของเดิม
ใกล้เคียงของเดิมใช่ครับ
แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือลดการปล่อยคาร์บอนนั่นเอง
ใช่ครับ
Hitachi Energy เนี่ยเตรียมรับมือกับความต้องการพลังงานสะอาดที่เข้ามายังไงคะ
เนื่องจากการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่เราเห็นในทั่วโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากแล้วมีการเติบโตในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าที่มากขึ้น ทาง Hitachi Energy เองเราก็มีแผนการลงทุน ประมาณ 6,000 ล้านเหรียญนะครับทั่วโลกนะครับซึ่งก็ใน portfolio ที่เรามีอย่างเช่นหม้อแปลงเป็นต้นนะครับในประเทศไทยก็คืออยู่ในส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนเช่นเดียวกันเราเห็นทิศทางที่จะเติบโตในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับเรามีการขยายโรงงานหม้อแปลงที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูของ Hitachi Energy ประเทศไทยเม็ดเงินลงทุนก็ประมาณมากกว่า 400 ล้านบาทนะครับในการที่ขยาย capacity ให้สามารถผลิตได้เพิ่ม 60% นะครับ
หมายถึงว่าขยายกำลังการผลิตด้านหม้อแปลงไฟฟ้า
ครับผมซึ่งก็จะบวกรวมเทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่ง support ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตนะครับและอีกทั้งในเรื่องของ Test Lab นะครับในการที่สามารถที่จะทดสอบแล้วก็ทำให้สามารถผลิตหม้อแปลงที่มีประสิทธิภาพเพื่อ support ในเรื่องของอนาคตพลังงานที่ยั่งยืนได้
คือนี่รองรับการเติบโตของพลังงานที่ยั่งยืนในประเทศไทยเลย
ถูกต้องครับ
แล้วด้านบุคลากรก็สำคัญในการสร้างบุคลากรที่มีองค์ความรู้ด้านนี้
ใช่ครับ เรามีการขยายโรงงานแน่นอนเราต้องการบุคลากรเพิ่มขึ้นแล้วบวกกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ develop มากขึ้นนะครับการที่เรามีโรงงานอยู่ที่นี่เราก็ช่วย support ในเรื่องของชุมชนคัดเลือกบุคลากรมาทำงานในโรงงานเราแล้วก็ช่วย
ค่ะ
support สังคมเพื่อจะ support ในเรื่องของอนาคตพลังงานที่ยั่งยืน
ทราบว่าที่ Hitachi Energy ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ยก็ติดตั้ง solar rooftop บนหลังคาด้วย
เรามี solar rooftop นะครับอยู่บนหลังคาของโรงงานของเราที่นี่บวกกับมีระบบแบตเตอรี่ Energy Storage เพื่อให้เกิดการผสมผสานการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ตรงนี้กำลังจะสื่ออะไรบ้างกับสังคม
แน่นอนเวลาเราคุยในเรื่องของอนาคตพลังงานที่ยั่งยืนเราก็ต้องเริ่มจากเรา
ตัวเรา
ทำเป็นตัวอย่างเราใช้เทคโนโลยีในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเข้ามาเราใช้เทคโนโลยีของเราที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ Energy Storage แล้วก็มาใช้ในพื้นที่ของเราเองซึ่งมุมหนึ่งก็คือในเรื่องของ sustainability ในเรื่องของความยั่งยืนเราก็มุ่งมั่นให้เกิดบรรลุวัตถุประสงค์ของเรานะครับแล้วก็อีกทั้งเราสามารถทำตรงนี้เป็น showcase ให้กับลูกค้าทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้มากขึ้น
จุดเริ่มต้นก็คือตัวองค์กรของตัวเองนะคะมุ่งสู่ carbon neutrality มุ่งสู่ Net Zero นะคะแล้วก็ใช้พลังงานสะอาดนะคะรวมถึงมี solution ต่างๆในการสนับสนุนให้ผู้นำภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจใช้พลังงานสะอาดนะคะสนับสนุนให้ประเทศไทยนั้นมุ่งเข้าสู่ Net Zero นั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าไปดูของขวัญปีใหม่ค่ะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมอบให้กับคนไทยค่ะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ประหยัดไปได้ไกลกว่าจริง ใครๆก็เติมน้ำมันเอ็กตาเซฟ
มั่นใจคุณภาพและมาตรฐานเติมเถอะครับ
ที่ PTT Station ทั่วประเทศ
UAC 30 ปี เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมคะมาดูของขวัญปีใหม่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ปี 2569 นี้นะคะ 2 โครงการใหญ่ จากพลังงานสู่ความห่วงใยในทุกวันของชีวิตค่ะ 1. โครงการกดน้ำดื่มมั่นใจ ปลอดภัยจากใจ PEA ตรวจสอบและปรับปรุงระบบไฟฟ้าตู้ทำน้ำดื่มในโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครอบคลุมพื้นที่ให้บริการของ PEA ทั้ง 74 จังหวัดทั่วประเทศค่ะลดความเสี่ยงไฟฟ้ารั่วเพิ่มความปลอดภัยในทุกครั้งที่เด็กๆกดน้ำดื่มสร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองและคุณครูสร้างรอยยิ้มให้เด็กๆนักเรียนทุกคนเพราะความปลอดภัยของลูกหลานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะท่านผู้ชมคะในปี 2568 ที่ผ่านมานะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มอบของขวัญปีใหม่ให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐ.ทั้งประเทศเลยค่ะเพื่อให้นักเรียนปลอดภัยในการดื่มน้ำจากตู้กดน้ำในโรงเรียนค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับรับผิดชอบพื้นที่ 74 จังหวัดทั่วประเทศนะครับก็มีการส่งมอบนะครับตู้ทำน้ำดื่มมีการตรวจสอบจะทำให้เกิดความปลอดภัยให้กับนักเรียนของโรงเรียนในพื้นที่สพฐทุกแห่ง
เป้าหมายที่ PEA ทำโครงการนี้ขึ้นมาทั้งประเทศเลยเนี่ยคืออะไรคะ
โครงการนี้เป็นโครงการของขวัญปีใหม่จากกระทรวงมหาดไทยจากการตรวจสอบนะครับในพื้นที่ 74 จังหวัดมีประมาณ 28,000 กว่าโรงเรียนพบว่ามีประมาณ 11,000 โรงเรียนนะครับที่พบว่าตู้ทำน้ำดื่มไม่ได้มาตรฐานนะหรือเกิดไฟรั่วนะครับเราก็เลยมีการให้งดการใช้ตู้ทำน้ำดื่มก่อนเพื่อรอการปรับปรุงให้เรียบร้อย
ตู้น้ำดื่มเนี่ย PEA มาทำอะไรบ้างให้มันปลอดภัยได้
จากการตรวจสอบเพราะว่าถ้าตู้ไหนเนี่ยไม่ปลอดภัยเราก็จะทำการปรับปรุงโดยการติดตั้งสายดินกรณีเกิดไฟรั่วก็จะไหลลงสู่ดินซึ่งเป็นเรื่องของความปลอดภัยให้กับนักเรียนนะครับส่วนที่2เราติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วตัว RCD นอกจากนั้นนะครับเรามีการติดสติกเกอร์ด้วยเพื่อให้รู้ว่าตู้นี้ได้มีการตรวจสอบโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรียบร้อยแล้ว
ผู้ว่ามีอะไรจะฝากไปยังผู้ปกครองบ้างคะ
ขอให้มั่นใจได้เต็มที่นะครับว่าลูกหลานของท่านจะปลอดภัยสามารถใช้ตู้ทำน้ำดื่มได้อย่างปลอดภัย
เด็กๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกปลอดภัยเมื่อกดตู้น้ำดื่มครับ
และของขวัญปีใหม่ปีนี้โครงการที่2ได้แก่ขยายเขตไฟฟ้าให้บ้านเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยพลังงานทดแทนค่ะสร้างระบบไฟฟ้ามินิกริดจากพลังงานทดแทนให้กับ 10 กลุ่มบ้านในพื้นที่ห่างไกลเติมแสงสว่างให้บ้านเติมโอกาสให้ชีวิตเพื่อให้ทุกครอบครัวมีไฟฟ้าใช้อย่างยั่งยืนค่ะ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนหรือ PTG สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ เปิดตัวโปรจีโน่ โปรกอล์ฟหญิงมือหนึ่งของโลกเป็น brand ambassador สะท้อนภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ สร้างชื่อประเทศไทยบนเวทีโลก คุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ PTG บอกว่า PTG เป็นหนึ่งในองค์กรที่ให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนนักกีฬามาอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้ PTG เล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของโปรจีโน่ brand ambassador คนล่าสุด ที่สามารถฟันฝ่าแรงกดดันในการแข่งขันระดับ LPGA ทัวร์และปัจจุบันเป็นนักกอล์ฟอาชีพหญิงอันดับหนึ่งของโลก การสนับสนุนโปรจีโน่ครั้งนี้เป็นการตอกย้ำแนวคิดขององค์กรที่ทันสมัย สร้างแรงบันดาลใจ และเติมเต็มความสุขให้กับผู้บริโภคอย่างแท้จริงค่ะ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และต้องขอขอบคุณนะครับโปรจิโน่ที่ให้เกียรติมาเป็น brand ambassador ให้เรานะครับ เราให้ความสำคัญและก็สนับสนุนศักยภาพของคนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าศักยภาพของคนไทยวันนี้ไม่แพ้ใครในโลกนะครับ ขอให้เรามีความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับ มีวินัยสูงๆอย่างโปรจิโน่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกแล้วนะครับ
โปรจิโน่ล่ะคะมาเป็น brand ambassador ครั้งนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีใจค่ะ ดีใจและเป็นเกียรติจริงๆ PTG เคยสนับสนุนจีนมาก่อนตอนปี 2022 ถึง 2023 นะคะ เป็นเกียรติอีกครั้งที่ได้กลับมาครอบครัว PTG อีกทีค่ะ ต้องขอบคุณคุณพิทักษ์มากค่ะ พอได้มาเป็น brand ambassador อีกครั้งก็รู้สึกว่า PTG อยากเล็งเห็นถึงการสนับสนุนนักกีฬาให้มีพลังกายพลังใจในการออกไปสู้รบอะไรต่างๆ เยอะขึ้น หนูก็แบบมีพลังเยอะขึ้น ในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ถ้ามองความสำเร็จของโปรจิโน่เองแล้วอยากจะบอกอะไรกับเยาวชนคนไทยบ้างคะ
ความสำเร็จที่เห็น อาจจะดู หอมหวานอาจจะดูสวยงาม แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ กว่าจีนจะมาถึงทุกวันนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ก็อยากบอกน้องๆว่ามันไม่เคยมีอะไรได้มาง่าย ๆ ทุกอย่างผ่านการฝึกซ้อม ทุกอย่างผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากฝากไว้ว่ามีวินัยกับมันเยอะๆ เห็นภาพว่า ตัวเองอยากอยู่ตรงไหนแล้วเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพิทักษ์อะไรคะอยากจะบอกอะไรกับสังคมไทยบ้างคะแบบเด็กๆที่อยากจะเก่งขึ้นมาแบบโปรค่ะ
ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จอย่างเหมือนกับโปรจิโน่นะครับ ผมว่ามันต้องเริ่มด้วยจากความฝันนะครับ ฝันทั้งทีก็ฝันให้ใหญ่นะครับ แต่ส่วนฝันแล้วจะสำเร็จหรือไม่ วันนี้ต้องลงมือกระทำนะครับ การกระทำก็กระทำอย่างเขาเรียกว่าสุดความสามารถ Go for Max มีเท่าไหร่ก็ทำให้เต็มที่ ที่สำคัญที่โปรจิโน่พูดให้เราฟังนี่นะครับ ก็คือวินัยนะครับ วินัย ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็เราต้องศรัทธาในตัวเอง เราต้องเชื่อว่าเราเท่านั้นที่สามารถที่จะทำได้ และ พร้อมไปกับการเรียนรู้การปรับปรุงตัวอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ช่วยส่งกำลังใจเชียร์โปรจีโน่มี 5 รายการสำคัญสำคัญขอให้โปรจีโน่ได้ทุกรายการเลยครับ
เชียร์เชียร์ค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy นะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ และท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy ได้ทางอมรินทร์ทีวีนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ 14:40 น.นะคะ กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.